สวัสดีครับ พบกันอีกตามเคยครับวันนี้ นอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ตรวจเช็คกล้องในหมู่บ้านนะครับ สายเดินไปสุดนู่นเลยครับ ตรวจเช็คกล้องตัวนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ เดี๋ยวจะเปิดบล็อกนะครับ ตรงนี้ดู กล้องไม่น่าจะมีไฟไปเลี้ยงนะครับ ไม่น่าจะมีไฟไปเลี้ยง อาจจะมีอะแดปเตอร์เสียไหมครับอะแดปเตอร์อยู่ข้างในบล็อกนี้นะครับ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่อง แปลงสัญญาณนะครับ ใช้สายไฟเบอร์ออปติก สายไฟเบอร์ครับ แปลงสัญญาณนะครับ เดินสายไปหน้าหมู่บ้านนะครับ เพราะมันไกลนะครับ เดี๋ยวตรวจเช็คอีกทีนะครับ แล้วจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ